ตั้งแต่นู่นนะครับ
หวัดดีปีใหม่ป้าแตนหวัดดีปีใหม่จ้
สวัสดีปีใหม่ทุก
สวัสดี
า
ค่ะ
ครับ คุณป้าแตน
อ่า
ผีหองค่ำนะครับหรือว่าผีร่องคำนะครับ
ผี ผีล่องคำ
เอาบุญธรรมอัน
มันมันเป็นแบบไหนขอลูกขออนุญาตถามนะแม่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ
อืม มันก็เป็นงูใหญ่ล่ะเจ้าที่งูใหญ่
โอ้
แต่กี้เพิ่นอยู่พู้นมันอยู่หม้องไปตัดอ้อยบัดเขาเจ้าปั๊มต้นบกเพิ่นก็เลยมาอยู่พี้มันอยู่ต้นมันเป็นเรือนทรงไทยเป็นบ้านทรงไทย
ครับ เนี่ยต้นต้นกระบอกต้นนี้เหรอครับ
แม่น แม่นเป็นบ้านทรงไทย
ถ้าใครมองเห็นนี่จะเป็นเรือนไทยใช่ไหมครับแม่
แม่นมองต้นเห็นเป็นเรือนไทย
แล้วจะมีงูใหญ่เหรอครับ
บ้าน มันเป็นงูใหญ่มันเป็นแต่สมัยใด
ครับ
อืมมาจำศีลภาวนาอยู่นี่มันเป็นห้องคำเป็นห้องห้องห้องไป
อืม
เป็นจั่งใดปีใหม่ว่างหันเขาคือว่าสิบหกเม็ดเดียวคักแน่แท้
โอ้ยเขาสิ เม็ดเดียวนี่แหล้ว
บัด
เขาเจ้าถามเขาเจ้าก็ได้เสียสร้างงานแต่ง
งานแต่ง
ว่าเท่าใดเก้ว่าซั่นอันหมู่เขาเจ้าถาม เอฟ ซี นั่นล่ะ
อืม
ฮ้วยซื้อเด้อสิบหกพุ่นดอก
หืม
ตัวเดียวข้อยให้เม็ดเดียวหั่นดอก
เอาเจ้าเพิ่น
เออ
เขาเจ้า
ได้เลขสิบหกเพิ่นบอก
บ่งวดผ่านมาหั้นงวดวันที่หนึ่งหั้นมกรา
ปีใหม่
เขาเจ้าถามปีใหม่นั่น
ค่ะ
อืมอืม
เขาเจ้าว่าเลขตัวใดเก้เจ้า เอฟ ซี ล่ะติดตามผู้เขาเจ้าติดตามล่ะเขาเจ้าถาม
ค่ะ
อืม
เขาเจ้าก็สิถูกหลายแต่บ้านอีเตี้ยประวัติพ่อลุง
อืม
ลุงพี่น้องไปเฮ็ดซัวเขาเจ้ามางานแต่งเขาเจ้าได้ถามพอดีมื้อนั้นวันที่หนึ่งมื้องานแต่งนั่น
เขาเจ้าเห็นในช่อง เขาเจ้าก็เลยถาม
แม่ก็จะได้ถามว่านี่แม่เอิ้นดึงเฮาปานนี้หยังหมดนี่มาก็ดึงโอ้ยอย่ามาดึงข้อยหลายอันดอกไปก็ดึงผู้นี้ก็ดึงไปตลาดก็
อืม
คนดัง
ดึง
คนดังเนาะ
อืม
ดึงเฮาว่าเจ้เจ้านี่เม็ดเดียวแน่นอนคักได้นำเจ้าข้อยซื้อขึ้นว่าซั่นเจ้าบอกให้ซื้อขึ้นมันก็จะว่า
ค่ะ
เขาเจ้าก็เลยได้นำ
ซุงวดเด้เนาะ
มันก็เลยว่างวดนี้ตัวเดียวเด้อสิบหก
อือ
ก็เลยบอกเขาเจ้าว่าสิบหกตัวเดียว
คันคันคันผู้สลาดก็สิซื้อสิบเจ็ดเนาะ
แม่น
<laughs> เพราะว่าเจ้าบอกซื้อขึ้นเนาะ
อันนี้บ่ได้บอกเดะบอกตัวเดียวเดะบอกตรงๆบ่ว่าเพิ่นมาบอกตรงเพิ่นปีใหม่นี่มันมาบอกตรงๆเลยเดะ
มันคนก็สิได้หลาย เพิ่นบอกบ่
บ่ลดบ่แม่นบ่ลดบ่หยังเลยเดะ
ผู้ผู้ผมบอบคือเก่าบ่
เนี่ยเพิ่นผู้นี้ล่ะเพิ่นว่าอั่นมื้อนั้นเล่นปีใหม่หั้นมาจุดเทียนจุดธูปเนาะภาวนาเนาะ
อืม
ภาวนาว่าเจ้าอย่ากินเหล้าเด้อเฒ่ามื้อนี้มื้อนี้มื้อเพิ่นสิออกมาเดี๋ยวเล่นนำเราตายายกับนี่ก็เลยมายามมื้อแลงเพิ่นน่ะมาอีหลีโอ้ยอีหล่าซั่นมึงเฮ็ดปีนี้เยี่ยมเลยซั่นเป็นหยังล่ะแม่ซั่นเพิ่นเอาปลารึหยังมาให้นี่ล่ะปลานั่นมีมีเลขอยู่หั้นสิบหกฟังออกสิบหกนั่นเพิ่นให้บ่ลดบ่ลงเลยพอดี
อืม อยู่ในโตป่า ในโตป่าเลยติ
ในโตปลาเพิ่นเอาปลามาให้สามโต
อ๋อ เจ้าก็บ่โทรหาน้องหานุงแน่เนาะเจ้
บ่โทรแล้วแต่เจ้าของก็ได้อยู่ละร้อยคูณร้อย
อื
เพราะว่า
โอ
ม
ของยากงานก็เลยโทร้ไปซื้อเขาเจ้าว่าเลขตัวนี้มันอั้นว่าซั่น
เรา โทรหาเราอยู่แต่ว่าเราฝน
สิบหกนี่บ่
แม่นเขาเจ้าว่ามันอั้นว่าซั่นหัวหัวแม่ป้ามันอั้นเลยได้แค่ร้อยเดียว
ไอ้ตัดอ้อยเราค่าตัดอ้อย อืม
เพิ่นว่ามันอั้นว่าซั่นโทรไปถามแม่ป้ามื้อนั้นมันยากงานตึงานปีใหม่งานหยังเนาะซอยพ่อลุง
เทิงตัดอ้อยเทิงปีใหม่
เออมันเมื่อยทั้งเมื่อยทั้งเพลียเพิ่นก็มาให้อีหลี
ค่ะ
มันนึกคืนนั่นมันก็มาคืนนี่คืนให้ใหม่เดะบัดนี้
ขึ้น
ให้มัน
งวดวันที่สิบเจ็ดนี่คือได้มาแล้ว
แม่น
ฝันว่าจังได
เอาเพิ่นก็เอาปลาตัวเก่ามาให้ล่ะปลาสามตัว
ปลาตัวเก่าอีกคือเก่า
อืม ปลาสามตัวเห็นเลขบัดนี้
สามตัว
เลขในปลานั่น
เออ
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
เออ
ห้าศูนย์เก้าบ่เจ๊
แม่นเลขในปลานั่นปลาตัวเก่าที่เพิ่นเอามาคือสิตัวเก่าคือจั่งใดก็บ่รู้เด้อ
ห้าศูนย์เก้า
แต่ว่าเก่าสามตัวปลาข่อ
ผู้เก่าบ่ผู้เก่าบ่ที่ว่ามาบอกหนึ่งหกนั่นบ่
ผู้เก่าผู้เก่าแม่นเพิ่นเอาปลามาให้
งวดที่แล้วบอกหนึ่งหกตรงๆ
แม่นเพิ่นให้ของเก่าเอาปลาตัวเก่ามาให้ปลาสามตัวน่ะมาให้ก็ปลายังคือมีแต่ตัวเก่าแต่ยายว่าซั่น
ปาด
เพิ่นเอาปลาข่อมาให้สามตัวมีตัวใหญ่ก็เลยเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งนั่นน่ะไว้ซั่นแล้วว่าเหลียวเบิ่งเลยเห็นเลข
ครับ
เลขหยังเจ๊
ห้าศูนย์เก้า
อยู่ในโต๊ะปลาเลยเหรอ
ห้าศูนย์
แม่นในตัวปลาคือเก่าคือสิบหกเลยอยู่ตัวปลาแต่แม่ใหญ่เก่านั่นล่ะ
ครับ
ยายผมบอบบ่
เออยายผมบ๊อบนั่นล่ะยายผู้อยู่เดี๋ยวนี้
แม่ใหญ่อันนี้ใส่ชุดหยังจ้ะ
เลาใส่สิ้นรายการสมัยเก่าดอกยายผู้นี้คนสมัยเก่า
คนสมัยเก่า
แม่นคนสมัยเก่าใส่สิ้นก้านผมบ๊อบเพิ่นใส่เสื้อเก่าสมัยเก่าใส่เสื้อนี่มันสีดำๆนี่ดอกก็สิ้นก้านๆ
แม่หยังก็พี่
เลาสิอยู่นี่ล่ะ
มาบอกหางเดียวเลย
เป็นผีห้องค่ำบ่
หางเดียวพี่ห้องคำ
โอ้ผีห้องค่ำ
ผีห้องคำ
ยายผู้นี้เลาสิมักคนจำศีลกับกับปูเป็นงูนี่เพิ่นสิมักคนจำศีลเพิ่นมักกินเหล้า
แต่ว่าผมบอบเนาะ
อืม
ผมบ๊อบคืออั่นอันนี้แม่สิเฮ็ดสิเฮ็ดเด้อนี่เพิ่นสิเฮ็ดสิจำศีลว่าปีนี้ลูกสิบ่นี่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปีใหม่เด้อเพิ่นก็มาให้ปีใหม่ให้สิบหกปีใหม่เอา
อืม ให้พอดีเลย
มาให้เออ
ร้อยคูณร้อยเต็มเหยียดเลย
เพิ่นมาให้ ร้อยคูณร้อยโทรไปก็บอกว่าเลขมันเต็มแล้วตัวนี้ว่าซั่นว่าซั่นก็สินำหลายอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
มันมันเพิ่นบอกให้เพิ่นว่าตรงๆเลยเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นอิหยังตรงมันตรงๆเบิ่งเด้อตรงๆเลยเด้อว่าซั่นเพิ่นก็บอกแล้วว่าตรงๆเท่านั้นล่ะ
ค่ะ เจ๊แตนนะพี่น้อง ศูนย์เก้า
หางเดียวแค่นั้นเนาะ
หางเดียว
โอ้
เจ๊แตนให้แค่ตัวเดียวหางเดียวนี่บ่ค่ะ
แม่นน่ะตัวเดียวหางเดียวจ้ะสามตัว
เอาอัน สามโตแล้วสองโตบ่มีบ่เย้
สองตัวก็สิเจ็ดสามแล้ว
สองตัวมีบ่
ปลาบ่ติ
สองตัวตัวใด
แม่น
ปลาสามโต
เจ๊
เจ็ดสามแล้วล่าง
บ่ติ
เอาล่างเด้ออันแบบที่เป็นล่าง
สามตัวเท่าตัวหยัง
สามตัวห้าศูนย์เก้า
สองตัว
สองตัวเจ็ดสาม
เจ็ดสามเอา
เจ็ดสามพี่น้องห้าศูนย์เก้ากับเจ็ดสามเด้
ตัวเดียวนั่นเขียน วันที่สิบเจ็ด
เจ๊
วัน
อ
แตนบอกว่าแคนแคน
ที่
แล้วเจ้า
สิบเจ็ด
ผีทองคำ
เอฟซีก็เจ้าว่าโอ้เจ้าก็จะมาก็เจ้าซื้อขึ้นเนาะก็เจ้าสลาดเนาะ
บ่แม่นล่องคำเด้อเฮ้ย
หลาย
ผีห้องคำ
ห้องคำ
ตามเจ๊แตนหน่อยผู้ใดก็ได้
ฮอฮอนกฮูก
เลขไม่หลายเนาะแม่เนาะ
เลขบ่หลายบ่หลายคู่มีแค่นี้เลขอยู่นี่
ป้าน เพื่อนเป็นคนแก่เหรอครับ
คนแก่ผู้หนึ่งเพิ่นสิเป็นงูผู้หนึ่งมันสิเป็น
เออ อยู่ในต้นไม้นี่เหรอครับแม่
แม่หญิง เพิ่นสิอยู่เป็นแต่กี้เพิ่นอยู่นี่อยู่มันสิร้องไปนี่เขาเจ้าไปปั๊มต้นบกใหญ่
ครับ เป็นร่องน้ำเลยเนาะ
มันเป็นมาแต่ฝั่งพุ่นเพิ่นเพิ่นเลยหนีมาอยู่พี้
ครับ โอ้
บัดนี้เพิ่นเพิ่นสิมีคู่เพิ่นอีกคู่หนึ่งอยู่เพิ่นเป็นงูคือกัน
ครับ
อืม
บัดนี้คู่หนึ่งเพิ่นไปเฮ็ดผู้วังเขาเจ้าอยู่พุ่น
ว่างเพิ่
อืม
บัดนี้เขาเจ้าเลยเฮ็ดป่าอ้อยเขาเจ้าเลยบุก
นอยู่พุ่น
สิบเจ็ดมกราหก
มื้อนั้นนั่นไอ้นั่นเว้าเนาะ ว้ายงูใหญ่ดำกูหลืออยู่ว่าซั่น
อืม
บัดนี้พ่อใหญ่ซ้อมอ้ายว่าฝันถือก็ข่อยเป๊ะคักแท้
อ่ะ
ว่าเขาก็ปั๊มต้นไม้ว่าซั่น
บ่
แล้วว่าพ่อใหญ่อยู่ไสงูเขาปั๊มต้นไม้ต้นใหญ่แม่นอีหลีเขาปั๊มต้นบกใหญ่เห็นแล้วอยู่หน้าบกกกบุกแล้ว
เลยบ่มีหม้องอยู่ อืม
เขาเจ้าปั๊มปั๊มแล้วเพิ่นก็มาอยู่นี่
อืม
เพิ่นก็มาขออยู่นำเพิ่นเพิ่นมีสองคู่แหม
ก็เลย ถูกเลขตลอดเลย
แม่น
งวดที่แล้วหนึ่งหก
หนึ่งหกเม็ดเดียวเพิ่นให้เอาปลามาให้สามตัวละงวด
โอ้ร้อยคูณร้อยเลยบ่แม่
แม่นร้อยคูณร้อยเขาเจ้าว่ามันเต็มเท่านี้แล้วว่าซั่น
อื
ได้เท่าไหร่ของงวดที่แล้วนั่น
ม
ได้ร้อยคูณร้อย
ป๊าด้
โอ
เจ๊แตนบ่ได้ร้อยคูณร้อยนั่น
แม่น
บ่ธรรมดา
อืม
ได้หนึ่งหกนั่นบ่เจ๊
ได้หนึ่งหกตัวเดียวเม็ดเดียว
โอ
เขาเจ้าก็ได้สนั่นบ้านอีเตียนเขาเจ้าซื้อน้ำสนั่นเลย
้
ถือเบิดงานแต่งบ่ครับ
เขาเจ้ามางานแต่งซื้อเบิดเลย
ครับถึงเบิดงานแต่งเลยบ่แม่
ก็เออเขาเจ้าก็เลยดังก็เลยดังอีกเขาเจ้าก็โทรมาก็เลยบอกบ่โทรเขาเจ้าเขาเจ้ากวนแหม
นี่เอาเบอร์โทรลงแหม่
อืม
บ่ลงให้บ่บ่บ่ลงบ่
เอาเธอเอฟ ซี เพิ่นอันนี้แหม่
บ่หลายหลายอีหลีเขาเจ้าโทรขนาด
เอาห่าเขาอยาก
บ่
พ่อลุงไปบอกพ่อลุงเหรอขอบ่โทรไปแล้วแม่เขาเจ้าจั่งใดบุเขา
ให้ค่ากาแฟ
เอา
เจ้าโทรมาสนั่นอยู่บัด
กระเจ้าก็รับตัวเจ๊
ดังทั่วงานแต่งเลย
งานงานแต่งเลยงานแต่งหลาน
โอ้จนดังเลยบ่แม่
ค่าเตีย
แม่น
ห้าเตียเพิ่นอยากให้ค่ากาแฟเด้
กาแฟก็ให้นี่จัดนี่โลดบ่มันหยัง
ทางช่อง
ฝาก
ติคะเขาเจ้า
ทางช่องมาแม่นบ่
มันหลายรูปแบบแหมหั้นเราโทรมาลางคนว่าจั่งซั้นบ่แม่นมันลางคนก็
อืม
จั่งใดก็ก็เลยบ่อยากอันนี้นะ
แม่นเราเคยเอาลงแล้วเด้เจ๊ตัง
เคยเอาลงแล้ว
อื
ตอนนั้น
เลยบ่โทรลงแล้ว
ม
เราบ่ได้นอน
คนโทรมา
เบิ่นบอกเขาเจ้าบ่ได้นอนบัดนี้บอกเขาเจ้าถือว่านั่นเนาะก็
พร้อม
ค่ะ
ถูกอีกเดะหกสี่นั่น
งวดข่อยกับเจ๊ตังกับมนทการมา
อืม
อืม
แล้วเอาเบอร์โทรลงเราเลยหลาบ
ลาบ
อืม
ว่าแต่นั้นเลยบ่ได้นอน
บัดนี้เขาถูกหลายหลายเขาให้ค่ากาแฟบ่ล่ะ
บ่ มิตรีว่าบ่ถูกโทรอั่น
โอ้
โทรมาเอาถือกอยู่แต่ว่าบ่ถือก
ก็บ่ได้ว่า โทรมาเอาแต่ตัวว่าบ่ถูกก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอกก็ติดเขาเจ้าก็บ่ได้ว่า
เออ จ้ะ เราก็รับสายบ่ไหวเนาะ
โทรมาเอาแล้วก็
แม่นว่าเลขตัวใดยายว่าซั่นแต่ว่าซื้อตัวเดียวเด้อสี่หกหกสี่ว่าซั่น
อืมงวดนั้นเนาะ
บอกเขาเจ้าเม็ดเดียวพร้อมเขาเจ้าก็ถูกนำ
อืม
ตรงเป๊ะบ่ครับ
ตรงเป๊ะเลยสี่หกหกสี่นั่น
ครับ
เลขกันฝันได้คือกันนี่ก็ได้
ความจริงคันพูดถือก็ต้องมีน้ำใจเนาะ เพราะว่าเราบอกเลขเราก็แบ่งปันสินะ
อืม แม่น
เพราะว่าผู้บอกซื้อบ่ได้เด้
แม่นงวดที่แล้วก็หนึ่งหกตรงๆเนาะ
งวดว่างหันเรา งวดว่างหันเราบ่ได้บอกเด้ เราเลยซื้อเราเลยถือก
เออบ่บอกผู้ใดบ่ได้บอกเดะ
เราบ่ได้บอกช่อง YouTube เด้
บอกแต่พวกเอฟ ซี ที่เขาเจ้าเคยติดตามเบิ่ง
เจ๊ตู่ก็บ่บอกว่าผู้อยู่ใกล้ๆนี่
เขาเจ้าเลยว่า
เอาข่อยโทรมาเราว่าเราไปตัดอ้อยข่อยก็เลยบ่ได้มาสนละ
เขาเจ้าว่าเอาเป็นหยังคือบ่ติดตามคือบ่อั่นเข้าในช่องนำเขาเจ้าแหน่ซั้นเขาเจ้าเว้านะเอฟ
อืม
ซี หลายๆนั่น
ค่ะ
จ้ะ
ว่าได้ขอแหน่ซั้นได้ตัวใดได้สิบหกตัวเดียวเด้อเจ้าอย่ามาสอข้อยเท่านี้ล่ะ
สิบหกตัวเดียว
พ่อลุงได้ขอเบอร์โทรไว้
อืม
อืม
พ่อลุงนั่นก็คือพี่น้องพ่อใหญ่ซอมันก็เขาก็เป็นไผ
อืม
เขาบ่กล้าเลยเพิ่นเขาก็โทรมาบัด
อืม
นี่โทรมาถามอีกแล้วบ่น่ะบอกเดะนี่เลขเขาเจ้าสิติดตาม
เอา พร้อมไปพี่น้องพร้อมที่สิเบิ่ง
อ๋อนี่บ่ครับ
จ้าแม่นจ้า
ไป พร้อมไป พร้อมไป กันพร้อมแล้วยกมือขึ้นพี่น้องเตรียมตัวแคปหน้าจอ
งวดนี้น้อย
ตัวเดียวหางเดียว
เออเดียวทางเดียว
งวดนี้ร้อยคูณร้อยมันน้อยไปเนาะแม่เนาะ
ร้อยคูณร้อยน้อยไป
โอ้
เออยังสั่น
เอาพันคูณพัน
ย
ละแม่
ไปเลย
มัน
นะ
คักแต่ละ
เท่าไร
พันคูณพัน
ตัวใดก็
ก็เจ๊
ไปเลย
ค่ะ
พันคูณพันไปเลย
อื้อ
ร้อยคูณร้อยมันน้อยไป
โอ้
เออนี่ล่ะ
เอาพันคูณพันไปเลย
นี่ล่ะ อยากได้ยิน
นี่ของนี่ล่ะแท้เลยงวด
ของแท้เลยพ่อแม่
แท้
ครับ
เราไม่ก็ดูเจ๊ว่าจังไดก็
เจ๊แตน
เอาพันคูณพันไปเลย
บ่ได้ยิน งวดนี้
แม่น
ผู้ใดมาบอก
ห้าศูนย์เก้านี่โอ้ผู้เก่าเพิ่นน่ะล่ะแม่ใหญ่อยู่นี่ล่ะ
ผู้ใดมาบอกเจ๊
แม่ใหญ่ผู้อยู่ห้องคำนี่ล่ะเพิ่นมาบอก
อืมพี่ห้องคำมาบอกคือเก่า
แม่นพี่ห้องคำมาบอกคือเก่านั่นล่ะ
สาธุเด้อออกในแม่หา
ค่ะ จัก
เพิ่น
ศูนย์เก่านี่เนาะ
งวดแล้วจักงวดแล้ว
ห่วยมันมาตลอดเด้งวดนี้เพิ่นว่าให้ตร้งๆนี่ว่าปีใหม่แล้วให้ตรงๆเด้อลูก
โอ
เจ๊
ว่าซั่นว่า
มันมาตลอด
เอาหลายปานใดก็
แม่นปีใหม่นี่เพิ่นให้ตรงเลยเดะ
งวดที่งวดเมื่อกี้นี่
ตรงตรง
เริ่มปีใหม่
หนึ่งหกตรง
แม่น
โอ
ๆบ่ได้บ้อกผู้ใด
บ่ได้ลดบ่ได้หยังบ่ได้บอกบอกแต่เขาเจ้าที่ เอฟ ซี ที่มาจากมางานแต่งนั่นล่ะ
โอ
บอกแต่สายโทร้
ที่เขาเจ้าติดตาม แม่นสายโทร
ถึงหมดงานแต่งเลยติ
แม่นงานแต่งถือเบิดเลยงานแต่งมาจากอุตรดิตถ์เขาเจ้าก็ถือเขาเจ้าเจ้าบ่าวอุตรดิตถ์
ครับ
โอ
งวดนี้เด้
้
หันมาทางนี้
งวดนี้ห้าศูนย์
งานแต่ง
เออหันมาทางนี้แน่ให้
เก้า เกต
เอาจัก
ห้า
สามล่าง
แคปหน้าจอเด้อ
ศูนย์เก้ากับเจ็ด
ตัวใดก็ค่ะ
พี่น้อง
สามนะคะเอฟ
เกตสามล่างห้าศูนย์เก้าบน
ซี
เอาเท่าใดงวดนี้
พันคูณพันไปเลย
โอ
เอาลงใส่หน้าเอิกแน่เจ๊เ
พันคูณพันไป
้
ออ
เลย
อยาก
หันหันหันมาหัน
เจเอ็นเอ็นสิเจเอ็น
ร้อยคูณร้อยมันน้อยไป
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
เอ็น
ให้เป็นโตเลยบ่ค่ะ
เด้อแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ให้เป็นโตเลย
โอ
แค้ปหน้า
สุเทียกับเขา
เอ้า
จอ
ตรงๆเลย
ยังบ่เห็นเลขว่าซั่นเอ้าเดี๋ยวให้เพิ่นเอาก่อนพี่น้อง
เขา ปีใหม่แล้วให้ตรง
โอ้บ่ต้องกลับเลยอ่ะ
ใจเย็นๆ
แม่น
เอากลับไว้แน่เด้อผู้ทุนหลาย
ปีเก่าเพิ่นให้ลดอยู่บางปีเก่าน่ะคือ
แต่ว่าเป็น
ห้า
กิน
เป็น
ศูนย์เก้ากับเจ็ดสาม
สามโตบ่ตัดบ่นอฮะ
หยุดเจเจหยุดก่อน
บ่บ่บ่ตัดแต่แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
เออ
แม่นแล้วแต่
แล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิตัดเอา
แล้วแต่พี่น้องเขาเจ้าสิตัดอันนี้คือให้เม็ดเดียว
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วแต่สิ
พิจารณา
พิจารณา
ค่ะ
อันนู้นเลยครับ
ยาลองคำเพิ่นให้แบบ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ย่า
นี้นะครับ
แม่น
ย่าลงค่ำ
เนาะห้องค่ำนะครับ
เอามาอีกนิดนึงพ่อเจ๊พ่อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทายก่อน
นะคะ เป็นแนวทางนะคะห้าศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดสาม
แป๊บนึงนะคะเอฟ ซี
สามตัวกระตับเหรียญแน่กันพาเด้อพี่น้องครั้งแรกเลยมาไทยทำอยู่ดอยเด็ดเด้อจ้า
เอาไปเลยพี่น้องมันว่าพันคูณพันแม่นบ่เจ๊
แม่นพันคูณพันไปเลย
ร้อย ร้อยคูณร้อยมัน
ค่ะ
ห้าศูนย์เก้าข้างล่างเกตสาม
น้อยไป
ร้อยคูณร้อยมันน้อยไปบอก
ร้อยคูณพันคูณพันไปเลยน้อยไปพันคูณพันไปเลย
จัดไปค่ะ เอฟ ซี ไผมักไผชอบนะคะ
ต่อจอดเน็ตแบตละหมดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยให้เจแตนนะคะ กับเจตังคนผู้ไทยแน่โอ้คือต่อคือกันแท้งต่อเต่า
เออ ตูกับเตาเด้อ <laughs> เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมานค่ะ เอฟ ซี
บุญธรรมก็มา
ขอบคุณค่
รวยรวยปั
นำอยู่เด้
ะ
งปังๆค่ะพี่น้องเอ้ย
อครับเด้อ
อืมก็
บอกประท่านแล้ว
ลงก่อนเอาลงก่อนก็ได้ครับคุณแม่
ปิดกล้องแล้ว
ผีห้องคำนะคะ
เออ เอาแม่ ลูกขอถามเลยเด้อ อะไรนะร้อยคูณร้อยอะไรนะแม่มันน้อยไป
ร้อยคูณร้อยน้อยไปพันคูณพันไปเลย
อืมขอดังๆเนี่ยแม่
ร้อยคูณร้อยน้อยไปพันคูณพันไปเลยห้าศูนย์เก้า
ว้า เออ
พันคุณพันเลย
เกตสามล่าง พันคูณพัน
โอ้โห
ว่าจะได้ก็
ขนลุกเลยแม่
ห้าศูนย์เก้า
เออ
เกตสามล่าง
เออ
ห้าศูนย์เก้าเกตสามล่างพันคูณพันไปเลย
โอ
ค่ะ ผีล่องคำ
น้อยร้อยคูณร้อยมันน้อยไป
้
<laughs>
พันคูณพันไปเลย
จังสี่ได้วะแม่
มึงสี่เลย
โอ้
นั่น อืม
ยแน่นอน แน่นอน
คักบ่บัดนี้พี่น้อง
เอา เอาอันนี้มาเนี่ย
ปีใหม่แม่จันสีสุดยอดเลยล่ะคุณ
บ่เจ้านั่น
ดูว่าดูว่า
เฮ็ดให้หนูแน่
เป็นยังไง
เผาตี
ใส่ตัวใดตบเบิ่งกันน่ะ
นั่นนี่
ตบตบมาทางทาง
อ่า
อืมเอา
นี้สะก่อนเด้อจากไปทางนั้นจะได้เจว่าจะได้กดเจ้าคือเว้าคักเว้าแน่แถว
ได้ล่ะ นี่ห้าศูนย์เก้านี่นี่
ฮะ
ห้าศูนย์เก้าพันคูณพันไปเลยร้อยคูณร้อยน้อยไป
บ่
เกตสามล่างพันคูณพันมันร้อยคูณร้อยน้อยไปเกตสามล่างพันคูณพันไปเลย
มันน้อยโพดบ่
แม่น
ร้อยคูณร้อยหั่น
เจ้ไปเอามาไว้เบิดแล้วนี่
เบ้ย
โอ้
ย้านเฮ็ดอันนี้อยู่ดอก
จัดแล้วแม่นบ่ค่ะ
จัดเต็ม
จัดเต็มแล้ว
เต็มคาราเบล
จัดเต็มแล้ว
พันไปเลย
ย่านได้เฮ็ดศาลให้อยู่ดอก
ย้านเฮ็ดศาล เพราะว่าปีใหม่นี่เพิ่นให้คักคักเดะปีใหม่นี่
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดไว้นี่ล่ะเพิ่นสิเฮ็ดไว้ข้างอันต้นมุต้นนี่ล่ะ
ปีใหม่เต็มเต็มเลยบ่มีรถบ่มีหยัง
ต้นกระบอกใหญ่นี่บ่คะ
อืม
แม่น
เอาลงก่อนก็ได้ครับแม่ครับ
เอาลงก่อนมันดันสิเอาซอสอีก
สวัสดี
เออ มักซอส
เอา